ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เป็นโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในหัวข้อที่ว่า มนุษย์ผู้มีใจเป็นเทวดา นี่มาพูดกันง่ายๆที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้คนที่จะเป็นเทวดาได้นั้นต้องเริ่มเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่สิ้นลมปราณ เมื่อลมปราณมีอยู่จิตเป็นเทวดากายเป็นคนที่เขาเรียกว่ามนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์แต่ทว่ากำลังใจของท่านผู้นั้นเป็นเทวดา คนที่จะเป็นเทวดาได้ก็ต้องอาศัยคุณธรรมสองประการคือหิริและโอตตัปปะ หิริคืออายความชั่วทั้งหมดเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความชั่วเป็นของไม่ดีเราจะไม่ทำชั่วทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วเพราะว่าผลของความชั่วเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์คนชั่วที่อยู่ไหนก็ไม่มีความสุขจะสุขอยู่หน่อยเดียวเมื่อคนอื่นเขายังไม่รู้เท่าทันเมื่อคนอื่นเขารู้เท่าทันเมื่อไหร่ผลนั้นมันจะสนองเราภายในปัจจุบันให้มีความทุกข์คือไม่มีใครเขาต้องการที่จะคบค้าสมาคมด้วย ฉะนั้นในเมื่อเราคิดว่าเราพิจารณาถึงเทวดาเทวตานุสติกรรมฐานก็ต้องคิดว่าถ้าเราสิ้นลมปราณไปแล้วในคราวนี้อย่างเลวที่สุดเราจะต้องเป็นเทวดาให้ได้ ทำอย่างไรเราจะเป็นเทวดาได้ย้ำอีกนิดก็คือเราไม่ต้องการความชั่วอายความชั่วเหมือนกับคนแก้ผ้าอยู่แต่คนนั้นก็มีความรู้สึกว่าอายเหมือนกันไม่ใช่ไม่รู้สึกอายแต่ว่าเวลานั้นมันจำเป็นผ้าจะปิดกายมันไม่มีหรือว่าบางทีเราจะเปลื้องผ้าเพื่อเปลี่ยนใหม่ต้องเข้าหาที่เร้นลับฉันใดกันบุคคลอื่นจะเห็นข้อนี้ฉันใดแม้บุคคลที่จะเป็นเทวดาก็เช่นเดียวกันมีความรู้สึกอายความชั่วทุกอิริยาบถระมัดระวังไม่ยอมให้ความชั่วเกิดขึ้นมากับจิตแต่ก็อย่าลืมนะถ้ายังไม่เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่เป็นพระอรหันต์เพียงใดส่วนแลบของอารมณ์ที่เป็นอกุศลก็ย่อมจะมีมาบ้างเป็นธรรมดา บางคนทอดกฐินทานครั้งหนึ่งในชีวิต ตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า500ชาติ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นดาวดึงส์มีเวลาพันปีทิพย์1วันกับคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับ100ปีของเรา30วันเป็น1เดือน12เดือนเป็น1ปีเหมือนกัน เมื่อครบพันปีทิพย์ก็จุติ พอดับปั๊บก็เกิดปั๊บทันที แบบนี้500ครั้งนี่เฉพาะอานิสงส์กฐิน และถ้าบุญอ่อนลงหลังจากเป็นเทวดาและนางฟ้าก็มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองโลก500ชาติ บุญอ่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็มาเกิดเป็นเศรษฐี500ชาติ บุญอ่อนมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นอนุเศรษฐี500ชาติ ถ้าบุญอ่อนลงมาก็เป็นคหบดี500ชาติ สรุปแล้วกินบุญไม่ทันหมดไปนิพพานก่อน นี่สำหรับอานิสงส์กฐินโดยเฉพาะ คือว่าบุญน่ะมีอยู่2อย่างที่จำกัดเขต คือบุญการบวช บุญการทอดกฐิน ที่จำกัดบุญว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างอื่นไม่จำกัดเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอดกฐิน วันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททอดผ้าป่าด้วย อานิสงส์ผ้าป่าก็มีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทอีก เฉพาะอานิสงส์ผ้าป่าก็มีอาการคล้ายๆกับกฐิน แต่ไม่จำกัดกาลเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังฆทาน ถวายสังฆทานด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการถวายสังฆทานด้วยพระพุทธรูป จะเป็นเทวดาหรือนางฟ้าที่มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดาก็ดี นางฟ้าก็ดี ถือรัศมีกายเป็นใหญ่ เขาไม่ถือเครื่องแต่งตัวเป็นใหญ่ ใครมีรัศมีกายแสงสว่างมาก องค์นั้นถือว่ามีบุญญาธิการมาก ใครมีรัศมีกายสว่างน้อย องค์นั้นก็ถือว่ามีบุญญาธิการน้อย ถ้าจะถามว่าอาตมารู้มาจากไหน ตำรานี้ก็ขอตอบให้ทราบว่ารู้มาจากผี ผีชื่อสง่า หรือเปล่าไม่ทราบ สง่าทายกวัดท่าซุง คือบรรดาผีทั้งหมดตั้งแต่บวชมานี่ มาขอให้ทำบุญให้ 1. ขอถวายสังฆทาน มีอาหารแห้งก็ได้ 2. มีผ้าหนึ่งผืน 3. มีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ แต่ว่าพระพุทธรูปหน้าตักต้องไม่ต่ำกว่า4 นิ้ว เกินเท่าไหร่ก็ได้ ขออย่างนั้นมาสิ้นเวลา 20 ปีเศษ ทำบุญให้กับผีประเภทนี้นับเป็นพัน ต่อมาวันหนึ่งเขานิมนต์ฉันเพลบ้านหนึ่งแต่ว่าฉันกลางวันฉันตอนเพลแต่ยังไม่ทันจะสวดมนต์ก็นั่งอยู่คนเดียวก็เห็นบรรดาผีทั้งหลายล้อมอีกแล้วมาขออีกขอแบบเดียวกันมาขอสังฆทานคือมีอาหารหน่อยหนึ่งมีผ้าชิ้นหนึ่งมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งก็เลยถามว่าการขอแบบนี้แกขอกันมาตั้ง20 ปีความจริงพวกที่ขอก่อนแล้วเขาก็ไปแล้วเขาดีไปแล้วถามว่าตั้ง20 ปีมาแล้วขอแล้วแกได้ประโยชน์อะไรลองบอกให้ฉันฟังซิ ฉันว่าผีตัวนั้นเป็นผีฉลาดหน่อยท่าทางคล่องตัวแกก็บอกว่าได้อาหารนิดหนึ่งเป็นเหตุให้ผมมีร่างกายเป็นทิพย์ผ้าชิ้นหนึ่งเป็นผ้าสบงหรือจีวรหรือผ้าไตรก็ตามให้ผมมีเครื่องประดับประดาเป็นทิพย์แล้วก็สำหรับพระพุทธรูปนี่เป็นเหตุให้มีร่างกายสว่างมากเพราะเทวดาหรือพรหมถือว่าถ้าใครมีร่างกายสว่างองค์นั้นมีบุญญาธิการมาก ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททำบุญวันนี้นอกจากกฐินแล้วก็ยังได้อานิสงส์จากสังฆทานอีกบุญครั้งนี้ถือว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่งแล้วอานิสงส์กฐินได้ทั้งญาติโยมด้วยได้ทั้งพระด้วยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายพระไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามตายไปแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมมีร่างกายมีเครื่องทิพย์ประดับเวลาเกิดเป็นมนุษย์ผู้หญิงจะมีเครื่องมหาลดาประสาทอย่างนางวิสาขาแต่ราคาเวลานั้น16 โกฏถ้าผู้ชายเวลาพบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเอหิภิกขุแปลว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิดจะมีเครื่องไตรผ้าไตรจีวรเป็นทิพย์ลอยมาจากอากาศสวมร่างกายอันนี้เป็นอานิสงส์สุดท้ายกันนะ ฉะนั้นขอบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่พระให้พรให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอบุญอันนี้ที่ข้าพเจ้าทำแล้วทั้งหมดวันนี้เมื่อไม่รู้เท่าไรกันแน่นะหลายอย่างขอผลบุญอันนี้จงดลบันดาลให้ความไม่มีจงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้านิพพานตั้งใจแบบนี้นะผลจะได้ปรากฏแก่ท่านในชาตินี้ให้มีการคล่องตัวต้องการอะไรก็ได้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลเพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ